ตอนที่ 82 เรื่องที่ 4 พระอนุรุทธเถระ ในอรหันต์วรรคที่ 7 วรรคนี้มี 10 เรื่องว่าไว้ดังนี้ พระอนุรุทธเถระ ว่าไว้ดังนี้ พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ใน พระเวรุวัน ทรงปรารภ พระอนุรุทธเถระ ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า ยัสสาสวาปริขีนาอาหาเรจะอนิสสิโต สุญญโต อนิมิตโตจะวิโมกโข ยัสสะโคจโร อากาเสวะสกุลตานังปะทันตัสสะทุรันนะยัง ดังนี้ อาสวะทั้งหลายของบุคคลใด สิ้นแล้ว บุคคลใดไม่อาศัยแล้วในอาหาร และสุญญตวิโมกข์อนิมิตตวิโมกข์เห็นโคจรของบุคคลใดร่องรอยของบุคคลนั้นๆรู้ได้ยากเหมือนรอยของนกทั้งหลายในอากาศฉะนั้นดังนี้ ความพิสดารว่าไว้ดังนี้คือในวันหนึ่งพระเถระมีจีวรเก่าแล้วแสวงหาจีวรในที่ทั้งหลายมีกองหยักเยื่อเป็นต้นหญิงภรรยาเก่าของพระเถระนั้นในอัตภาพที่สามแต่ในอัตภาพนี้ได้เกิดเป็นเทพธิดาชื่อชารินีอยู่ในดาวดึงส์พิภพนางชารินีเทพธิดานั้นเห็นพระเถระเที่ยวแสวงหาท่อนผ้าอยู่ถือผ้าทิพย์3 ผืนยาว3 ศอกกว้าง4 ศอกแล้วคิดว่าเราจักถวายโดยอาการทำนองนี้พระเถระจักไม่รับจึงวางผ้าไว้บนกองหยากเยื่อแห่งหนึ่งข้างหน้าของพระเถระนั้นผู้แสวงหาท่อนผ้าทั้งหลายอยู่ โดยอาการเพียงชายผ้าเท่านั้นจะปรากฏได้ พระเถระเที่ยวแสวงหาท่อนผ้าอยู่โดยทางนั้น เห็นชายผ้าของท่อนผ้าเหล่านั้นแล้ว จึงจับที่ชายผ้านั้น นั่นแลฉุดขึ้นมาแล้ว เห็นผ้าทิพย์มีประมาณ ดังกล่าวแล้ว ถือเอาด้วยคิดว่า ผ้านี้เป็นผ้าบังสุกุล อุกฤษหนอ ดังนี้แล้วหลีกไป พระศาสดา ทรงช่วยทำจีวร ว่าไว้ดังนี้ ครั้นในวันนั้นทำจีวรของพระเถระนั้น พระศาสดา มีภิกษุ500รูปเป็นบริวาร เสด็จไปวิหารประทับแล้ว แม้พระเถระผู้ใหญ่80รูปก็นั่งแล้วในที่นั้นเหมือนกัน พระมหากัสสปะเถระนั่งแล้วตอนต้นเพื่อเย็บจีวร พระสารีบุตรเถระนั่งในท่ามกลาง พระอานนทเถระนั่งในที่สุด ภิกษุสงฆ์กรอได้ พระศาสดาทรงสอดด้ายนั้นในรูเข็ม พระโมคคัลลาเถระความต้องการด้วยวัตถุใดๆมีอยู่ เที่ยวน้อมนำวัตถุนั้นมา แม้เทพธิดาเข้าไปสู่ภายในบ้านแล้ว ชักชวนให้รับภิกษาว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลาย พระศาสดาทรงทำจีวรแก่พระอนุรุทธเถระผู้เป็นเจ้าของเราทั้งหลายวันนี้ อันพระอสีติมหาสาวกแวดล้อม ประทับนั่งอยู่ในวิหารกับภิกษุ500รูป พวกท่านจงถือข้าวยาคูเป็นต้นไปวิหาร แม้พระมหาโมคคัลลานะเถระนำชิ้นชมพู่ใหญ่มาแล้วในระหว่างพัด ภิกษุ500รูปไม่อาจเพื่อขบฉันให้หมดได้ ท้าวสักกะได้ทรงทำการประพรมในที่เป็นที่ทำจีวร พื้นแผ่นดินได้เป็นราวกับว่าย้อมด้วยน้ำคลั่ง กองใหญ่ แห่งข้าวยาคูของควรเคี้ยวและพัดอันภิกษุทั้งหลายฉันเหลือได้มีแล้ว ดังนี้ พระขีณาสพไม่พูดเกี่ยวกับปัจจัย ว่าไว้ดังนี้ ภิกษุทั้งหลายโพลธนาว่าประโยชน์อะไร ของภิกษุผู้มีประมาณเท่านี้ด้วยข้าวยาคูเป็นต้นเป็นอันมากอย่างนั้น ญาติและอุปถากอันภิกษุทั้งหลายกำหนดประมาณแล้วจึงพูดว่าพวกท่านจงนำวัตถุชื่อนี้ประมาณเท่านี้มามิใช่หรือพระอนุรุทธเถระเห็นจะประสงค์ให้เขารู้ความที่แห่งญาติและอุปถากของตนมีมากลำดับนั้นพระศาสดาตรัสถามภิกษุเหล่านั้นว่าภิกษุทั้งหลายพวกเธอพูดอะไรกันเมื่อภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่าพูดเรื่องชื่อนี้พระเจ้าข้าพระพุทธองค์ทรงตรัสถามว่าภิกษุทั้งหลายก็พวกเธอสำคัญว่าของนี้อันอนุรุทธะให้นำมาแล้วหรือภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าอย่างนั้นอย่างนั้นพระเจ้าข้าพระศาสดาตรัสว่าภิกษุทั้งหลายอนุรุทธะผู้บุตรของเราไม่กล่าวถ้อยคำเห็นปานนั้นแท้จริงพระขีณาสพทั้งหลายย่อมไม่กล่าวกถาปฏิสังยุตด้วยปัจจัยก็บิณฑบาตนี้เกิดแล้วด้วยอานุภาพของเทวดาเมื่อจะทรงสืบอนุสนธิแสดงธรรมจึงตรัสพระคาถานี้ว่า ยัสสาสวาปริขีนาอาหาเรจะอนิสิโต สุญญโต อนิมิตโตจะวิโมกโข ยัสสะโคจโร อากาเสวะสกุลตานังปะทันตัสสะทุรันนะยัง ดังนี้ อาสวะทั้งหลายของบุคคลใดสิ้นแล้ว บุคคลใดไม่อาศัยแล้วในอาหารและสุญญตวิโมกข์อนิมิตตวิโมกข์เห็นโคจรของบุคคลใดร่องรอยของบุคคลนั้นๆรู้ได้ยากเหมือนรอยของนกทั้งหลายในอากาศฉะนั้นดังนี้ บทว่า ยัสสาสวา คือ อาสวะสี่ของบุคคลใดสิ้นแล้ว บทว่าอาหาเรจะอนิสสิโต คืออันว่าตัณหานิสัย และทิฏฐินิสัย ไม่อาศัยแล้วในอาหารดังนี้ บทว่า ปะทันตัสสะ ทุรันวะยัง คือ อันบุคคลไม่อาจเพื่อจะรู้รอยของนกทั้งหลาย ซึ่งไปในอากาศว่า นกทั้งหลายเหยียบด้วยเท้าในที่นี้บินไปแล้ว กระแทกที่นี้ด้วยอกบินไปแล้ว ที่นี้ด้วยศีรษะ ที่นี้ด้วยปีกทั้งสอง ฉันใด อันใครๆ ก็ไม่อาจเพื่อบัญญัติซึ่งรอยของภิกษุผู้เห็นปานนี้ โดยนัยเป็นต้นว่าภิกษุนี้ไปแล้วด้วยทางนรก หรือไปแล้วในทางดิรัจฉานกำเนิด ฉะนั้นเหมือนกัน ในเวลาจบเทศนาชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้น ดังนี้แล เรื่องพระอนุรุทธะจบแต่เพียงเท่านี้